ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะมาแนะนำก็คือ party mode นะคะ คือถ้าใครนึกถึง party เราจะต้องแบบไปเที่ยวเต้นทั้งคืน
เป็นยั่วๆเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยเนี่ย
ใช่ มันจะมีด้วยนั้น แล้วก็จะมีเที่ยวเต้นแล้วมันต้องติดทนนานประมาณหนึ่ง หรือต้องมีกลิ่นประมาณหนึ่งที่แบบสมมติเราเต้นแล้วเราจะให้ผู้ชายคนข้างๆเรามอง
ใช่ เหงื่อออกเหม็นอะไรนะก็ไม่ไหวอ่ะ
อันนี้พูดถึงอะไร <laughs> ก็เราจะบอกว่าผู้ชายข้างๆเขาจะเหลมองนี่ก็เหงื่อออกไป
ไม่ใช่ก็แบบก็แบบผู้ชายบอกนะเข้าตัวเหม็นเต้นเต้นเหงื่อออกกับเหม็นเปรี้ยวอะไรเนี้ยก็แบบไม่ไหวหรือเปล่าก็
ใช่ แต่แต่ถ้าใครนึกถึง party mode เราก็ต้องหาน้ำหอมที่มันค่อนข้างมีความ sassy เนาะแล้วก็ cute หน่อยๆ น่ารักก็ได้ แล้วแต่คนจริงๆแล้ว
ใครเขาไปปาร์ตี้เราไปน่ารักแบบ
เอ้ยมันต้องน่ารักแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ซนๆเออแบบซนๆแบบน่ารักน่ารักมินี่ขอแนะนำของมินี่ก่อนละกัน คืออันนี้เลย
อืม
Miss Dior เห็นไหมคะ คือขวดมันเนี่ย มันจะดูเหมือนจะแบบเป็นสาวเขาจะบอกว่าอันนี้จะเป็นลุคคุณหนูสาวหวานอะไรเงี้ยมินี่รู้สึกว่ามันคือเอเออ
สาวหวานเออ
the toilet ด้วยนะคะ มันจะอยู่ได้นานแต่ไม่นานมาก แต่ว่าที่แปลกคือพอมินี่ใช้เนี้ยมินี่รู้สึกมันอยู่ได้นานมากๆ แล้วมันกลิ่นที่ทนนานมากบางทีแบบเป็นเป็นคนไปเที่ยว แล้วก็จะค่อนข้างแบบโซนดื่มมาเยอะก็คือจะรีบอาบน้ำแบบอาบน้ำแบบแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะราดน้ำแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยทาสบู่นิดเดียวแล้วก็แบบเร็วๆอะรู้สึกว่าตอนเช้าน้ำหอมเนี่ยอยู่ตรงข้อมืออะอย่างนั้นเลย
อืม อ่ะของนิกกี้นะคะก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะคะเป็น GUCCI เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว GUCCI Guilty Love นะคะนิกกี้จะชอบเอากลิ่นนี้ไปปาร์ตี้เพราะว่าคือมันจะมีกลิ่นแบบเหมือน powdery เหมือนกันจะสังเกตนิกกี้ชอบกลิ่น powder เพราะนิกกี้รู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นกลิ่นที่สะอาดมันดูแบบเหมือนตอนเด็กเราทาแป้งเด็กเนี่ยมันจะแบบเหมือนมีความแบบ clean อะไรเนี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นแบบ เหมือนมัน มันคือกลิ่น floral
นี่นิกกี้เหมือนแบบไม่รู้ว่ากลิ่นตัวเองคืออะไรบ้าง
เออ คือแบบไม่รู้
นี่นี่แกฉีดแล้วแกได้ดมอะไรบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้จะแถวยังไงเพราะไม่รู้ว่ามันคือแบบเราอธิบายกลิ่นไม่เป็น
มันออก powdery อะค่ะ
เออมัน powdery อยู่แล้ว
แล้วก็เป็นแบบ light กึ่งเหมือนผสม floral แต่จะเน้นแบบที่แบบ powder อะ
อืมแล้วมันหอมคือนิกกี้รู้สึกว่าถ้านิกกี้เต้นเต้นอยู่นิกกี้รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันทำให้เราดูแบบสะอาดหอมแล้วก็ยังดูแบบผู้หญิงที่เป็นแบบอาจจะแบบผู้ดีหน่อยแบบมีแบบ มีแบบชั้นเชิงอะไรเนี้ย
ฉัน
ก็เซ็กซี่อะไรเนี่ยรู้สึกเซ็กซี่แบบคล้ายๆแบบ working woman นะเข้าใจใช่ป่ะผู้หญิงที่แบบเหมือนแบบแต่งตัวแต่ยังดูเซ็กซี่อยู่ไม่ได้เป็นเนิร์ดอะไรเงี้ยดูอันเนี้ยเนี่ยกลิ่นต้องติดทนนานเพราะเราเราอาจจะเที่ยวกันจนถึงตีห้าอะไรเงี้ยหกโมงเช้า
ใช่ สาวเปรี้ยว
ค่ะใครอยากติดตาม MillyNikki นะคะสามารถกดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้นะคะที่ช่อง One Playground ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าใครอยากดูคลิปสนุกๆของพวกเราก็สามารถติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะ